สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภพรแสงฟ้า นักศึกษาระดับม.ต้น เป็นตัวแทนนักศึกษาของสำนักงานกศน.จังหวัดนครนายก ในการจัดทำโครงงานจิตอาสาพัฒนาสังคมครับ ที่มาในการจัดทำโครงงานครั้งนี้นะครับ เนื่องจากสังคมไทยในปัจจุบัน มีปัญหาด้านเศรษฐกิจสภาพครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างไม่เหมาะสม จึงทำให้เยาวชนมีพฤติกรรมก่อให้เกิดปัญหา การไม่มีระเบียบวินัย ไม่มีน้ำใจ ห่างไกลศาสนา ไม่เห็นความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม จากสาเหตุดังกล่าวทำให้ผมเล็งเห็นความสำคัญของสังคมไทยในปัจจุบัน จึงได้คิดหาแนวทางแก้ไข ค้นคว้าหาความรู้ และดำเนินการจัดทำกิจกรรม จึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นครับ กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงงานนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆในการทำความดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นครับ ท้ายนี้ผมขอเชิญชวนท่านรับชมภาพกิจกรรมดังนี้ครับ